สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ
ตอนนี้เหลือแต่พี่แอนเนี่ย
ลองไปอ่ะ
เย็บให้มันติดกันเลยใช่ไหมนี่
ใช่
นี่ไงขอบแบบนี้ใช่ไหม
เย็บ ใช่ เดี๋ยวนะ
ผู้ใดตา
เย็บ
ไหนดู
ดีใส่อันเข็มเด้
พาไปหน่อยว่า
ค่อยนี่ค่อยจะใส่ตาดี้ให้
โอ ยอันนี้ใส่บ่ได้
ถูกแล้วนี่ขอบใหญ่
นี่
เลยล่ะกัน
นี่ขอบนอก
พับแค่นี้แล้วก็เย็บเพื่อไม่ให้มันหลุดน่ะ
รุ่นน้อยปานนี้แล้วโลด
ต้องต้อง
บ่เห็นหุง
จ้า
เส้นอันเข็มใหญ่เข็มใหญ่กว่านี้เนาะ
เลย แม่น
มันมีเดี๋ยวย่า
แต่บ่ใส่แว่นตาก็บ่ได้อีกไล่เข้ากันเบิด
มันมีไม่ใช่เหรอย่าดูดิ
ก็
นี่ไงเข็ม
ได้ไหมได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เนี่ย
มีไหมเข็มใหญ่
ค่อยแย่ให้
เป็นผ้าถัดนะคะช่วยกันนะอ้าวอ้าวอ้าวพระเอกพระเอก
มันมีที่สน ได้นะ อุ้ยเอาออกเอาผ้าออก
อ้าวนี่แหละมาทุกที่
บ่แม่นเวียกเธอเด้นี่
อ้าวนะคะ มานะคะเดี๋ยวก็จะมาเย็บตรงนี้นะคะ
บ่แม่นงานของเธอเด้นิกกี้เอ้ย
ตุ้ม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 นะคะ
นิกกี้
มาช่วยกันนะคนละไม้คนละมือก็มันก็ไม่ได้
มั่วขนาดเด้เพิ่นนี่
ของยายายนิกกี้
สุด สุดยอดนิกกี้
อันนี้กล้องค่อยตัวจริงถือให้หน่อย
เนี่ย
กล้องค่อยตัวจริงถือให้หน่อย
ถือเฮ็ดหยังล่ะ
ถือซื่อๆนี่แหละถือเยอะซื่อๆนี่แหละ
ว้ายยังสิมาอยากให้หมู่ถืออยู่
มันแห้งลงกันนะวะ
เออ เอามาตั้งไว้ใกล้กันมันคือกัน
ถอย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 ไม่ใช่ของเล่น
จนมาเอาไปพุ่น
<laughs> จ้าจ้า
นั่งลงนั่งลงอ่ะ
สายสาม ใครเย็บแล้วก็แบ่งเป็นกองกองเด้อเพราะว่า
นั่งลงตรงนี้ก็ได้นั่งลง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 อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
สายหนึ่งสายสองสายสามไม่เป็นไรเดี๋ยว
นั่งลง เออนั่งลงนั่งก็นั่งไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเดี๋ยวเอา
ไปนั่นก็วัดขนาดได้แหละ
ทางนี้ก็จะเป็นสีขาว
ข้าวหลามให้กิน
จ้า
นะคะ
กินข้าวหลามไหม
บอกนะให้ทำอะไรนะ
เลื่อมแดด
กินข้าวหลามมาเนี่ย
ค่อยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้หรอก ค่อยเคยไปเรียนแล้วค่อยไม่เอาค่อยโยนทิ้งเลย
มาทางนี้
ตอนไปเรียนเย็บผ้าออกแบบดีไซเนอร์นะ
ต้องคน
โหมันต้องใจเย็นนะ
ไม่รู้จักของอร่อยซะแล้ว
ด้านนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะมีสีเหลืองกับสีขาว
โอ้มันปล่อยคลิปลำนองเต้
นะ
ค่อยรอแย่รูเข็มได้ไหม
ปล่อยคักกับปล่อยเด้ออันนี้เติมแต่บ้านขโมย
ฮะ
ง่ายเกินไปอ่ะ
ประมาณคลิปเลย
โอ้ยมันจะประมุยหน้าที่เม่นประมุยคลิปนะ
โอ้ โอ้เคยแต่ประมวยคลิป <laughs> ลำเนี้ย
โอ้
โอ้ประมาณประมวยคลิป มุดได้แน่เลย
ขโมยทองคำดีกว่า
นางมุดรูดบ่ได้ดึงเลย
จ้า
มุดรูดบ่
โอ้มุดจนจอย
เม่นได้แค่พลีแต่เด้อ
เสื้อจ้านี่หนูวัดมาวัดมา
ขนาดใส่แว่นนะเนี่ย
คือพวกไอ้ใบก็เขียนอะ
หืม
ไอ้กระดาษก็เขียน
นี่อยู่นี่ เสือบานมันคลิปไว้นี่
โอ้แดดเลยอาปาน
ชั้นที่ 3
เออ
สิไปแล้ว
2 7 5
มาขอบคุณค่ะ
หอดเวลาแล้ว
จ้า ขอบคุณค่ะภาษานะคะ
ภาษาก็จะได้ไป ลงคลิปก่อนนะคะถอดเกิบไว้ทางใดบุ
จ้านะคะ เนี่ยไปลงเกือบคอยได้ปะเนี่ย
ผู้ชายก็
เมื่อคืนนี้
เพื่อนนะคะทำฉัดนะคะ
ลูกน้อง
ป้านั้นไปไหน
ผู้หญิงก็พากันเย็บนะคะ
น้องป้าดา คาบเกือบหายเลยยังไม่หาเจออยู่นี่
ได้อะไรกินข้าวปลาไทยบ้าน
ชาวบ้าน
เจียวไข่
ชาวบ้านเจียวไข่แล้วก็
หมดแล้วอ่ะ
FC เขา FC ว่ะเพื่อนเอดมินเขาทำอะไรกินกันด้วย
อ๋อ
บอกว่าถ้าที่บ้านบอกว่านึ่งข้าวไว้ให้ทำกับข้าวกินกันเองนะ
อืม ก็นั่นแหละโอ้ ทำไม นั่นก็จะเป็นการยกเต็นท์นะคะช่วยกันนะคะ
ยกเต็นท์ช่วยกันนะ
ค่ะก็
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ใช่ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจ
ใช่
งานใหญ่ก็ต้องผ่านไปให้ได้
<laughs> เดี๋ยวก็สำเร็จ
สำเร็จสำเร็จค่ะงานใหญ่ก็สำเร็จนะคะเราร่วมแรงร่วมใจ
ค่ะ
คนละไม้คนละมือ
มันมีจักรคืบคืบคืบเย็บมันเย็บได้เนาะ
ไม้ตัวเอง
จ้ะ
อะไรนะ
อะไรนะได้บอก
มันน้อยแบบ
อืม เอากรรไกรให้ไม่ได้
ไปตรงเสือก็มีตรงนี้
อืม
ต้อง ไปเอากระเป๋ามาให้ป้าแน่ละกระเป๋าอยู่น้ำเบอร์แอนกระเป๋าไปเอวันนี้อยู่ในห้องนะ ไปเอากระเป๋าไปเอมาให้ป้าแน่
สีขาวนี่อยู่นี่เส้นหนึ่งเอาน้องแม่วัดเลยเพิ่งตัดได้เส้นเดียว ใช่
กระเป๋าไปเอสีดำน่ะวะเนี่ยเอาน้ำขาวมาแน่
ตัดแล้วจำไว้ด้วยนะอันไหนอันไหน โอเค
อันนี้ญาติอีก เย็บอีก
ได้ อ๋อไม่เป็นไรย่าเพราะว่าเราต้องต่อกันอยู่แล้ว
แล้วต้องเอามา
ถ้าต้องต่อไม่เป็นไรย่า เพราะว่ามันต้องทบในอยู่แล้วเดี๋ยวจะให้ย่าดู ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันชาวบ้านก็ มาแบ่งหน้าที่ทำกัน
เออนั่นมาทีละ อืมโอ้ ป้าเอาแว่นตาก่อนป้าไม่เห็นหู
เสื้อแขนยาวหนูอยู่นู่น ออกแดดก็แสบ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
ก็เลอะภาษาน่ะนะ
นี่ค่ะ
ภาษาก็เลอะนะ
อันไหน
อันห้อยอยู่เห็น
โอ้ยถุงหนู ถือไปรถลุงเสือรัดเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนมันสิเน่าว่าสั่นก็สิได้ลบไปคุณอีก
ลบไปอีก โอ้
เพราะฉลาดเลยเนาะ
ไปเราต้องไปช่วยยกเต็นท์ไปช่วยยกเต็นท์ก่อน
จ้าจ้า อ่ะช่วยยกเต็นท์เอามา
อ่ะไปนี่นะคะเดี๋ยวเราไปช่วยยกเต็นท์ก่อนนะคะ โอ้เสื้อแขนยาว
เย็บในไหนบ้าง เย็บในไหนอีกอันแบบไหนอีก ได้ได้เอาย่าอยู่ที่นี่ก็ได้เอาย่ายกยกนี้ให้ได้สองข้อโครง
นะคะ
จ้าแล้วก็เอาตัวนี้เย็บ
สำหรับคลิปนี้ขอ เดี๋ยวไปติดตามกัน
เอาน้องเมย์เอา
ได้ไหม
แม่ กะไว้ประมาณ30แต่เอามา20ก่อน แต่ว่าคนอ่ะหาคนมาช่วยก่อน
เอ้ย
ครับกะวันนี้เอาลง20ก่อนแล้วขาดตรงไหนก็จะมาเติมให้เต็ม
ต้องยันไป
ได้8เต็นท์
ยันออก เอา อันนี้ออกด้วยทีนี้
ทยอยกลางบ่ายๆเอานี้เสร็จก่อนแล้วก็ไปเอาเต็นท์เอาสัตว์ ครับแล้วก็ไปเอาเต็นท์
ใครโทรศัพท์มาให้ย่า รถพ่ออาชีพ
เออเขาพ่ออาชีพมา รถพ่ออาชีพมา
เนี่ยขันได้ไหมเนี่ยอันนี้ขันได้ไหม
เดี๋ยวยกผ้าเต็นท์ช่วยสาวๆก่อนนะครับ
ขานี่ยกขา
ไปแล้วเอาเต็นท์ไปก่อน ผ้าใบคลุมก่อน
ใส่ขา
เอายกขึ้นแล้วจะไปให้ไปขึ้นไปกลางละบ้าน
เดือดภาษา
ภาษาตัวเล็กใช่ไหม
เศร้าบ้านเฮา
มือตาตกตาได้ปกติเราเลย
เอาขึ้นกลางเลย
สนุก
เอาขึ้นกลางไหมนี่เอาขึ้นกลางเลยนะ
เจ้าก็มาหน่อยข้างบนกัน
แล้วผมเห็นแต่บอกแกกลางแล้วกลางลงไก่ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
โอ้โหจ้ะ
มาคู่ต่อไป
เออไม่ได้พูดเดี๋ยวเนี่ย
ภาพแล้วเขาก็โดนไปเลย
เป็นไรนะ
ไม่ดีเลยกับไป
อันนี้ดึงมา
มัดพยุงไว้ก่อนหน่อยนึง
วางมันเข้ามุมก็ได้เข้ามุมก่อนลงอีก ลงอีกเลยทางนี่น่ะ
ไม่เป็นไร
เป็นเปอร์เซ็นต์มันน่ะ
อดิศรบอกเมื่อก่อนทำอะไรก็กางเต็นท์นี่แหละ
เอาไป ขามาขามา
เมื่อก่อนทำอะไรก็รับกางเต็นท์เนี่ย
ขาเด้อ เอาขา
ขามาตามขาแล้วค่อยมัด
งานบุญงานบวช
กลางอันหนึ่ง
เดี๋ยว
เอ้าเร็ว
มัดเอาก่อนโอ้เอา ใส่
กลางกลางเร็ว
มัดไปเลยมัดนะ
มัดมัด
อ้าว ค่อย จะหึงกัน
มัดมาเร็ว
ยกขึ้นแล้วนะคะ
หาคนสูงแล้ว
ให้สูงสูงให้เฟื่องกันแล้วกันสูงหน่อย แล้วภาษาปั๊มหน่อยสูงหน่อย
ภาษาปีเราเลย
ภาษากระโดดได้สิถึงมาถึง
ไม่เป็นไรพี่มัดไปก็ได้ ไม่ต้องหมดก็ได้
งานไทย
เสียบอยขนอะไรมาเป็นของ
พอการคือบอกว่านับลงไปก่อน ว่ามันตีลังกา เหมือนงานวันเกิดลุงไง
เสียบอย
ในกลางอย่างเดียวแล้วก็เอาลงก่อน
เสียบอยขน
ต้องถามพี่อนุวัฒน์ว่าสรุปจะกลางขึ้นหรือเอาตั้งลง
เอามาแรกมาแรกขามาแรกขา มาแรกแกมาแรกแกไปแก
คนมาขาวไหม
มาเอาเร็ว
พี่เฟื่อง
เอามา
เอาหนึ่งสอง เจ้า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  เรื่องแก
เสร็จแล้ว
ยกนี่เลย เอาไปตรงไหน
ยกที่ภูเขาเลย
เมื่อเรือทางขมา ดูล็อกนี่
นี่บอก
ติดเลยครับนี่
เสาเลยติดเสาไฟเลย
บ้านในบ้าน
แต่ก่อน
ไหวไหมกับพี่อนุวัฒน์
ตลอด
ไหวไหม
ลบลบ
การเต็นท์
แข็งแรงไม่มี
อ้าว
อ่ะ เอ๊ะนี่ นะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน โอเค ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อันนี้คือกองการ
อ่ะ <laughs> นี่หลังที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ
เก้าอี้นู่นก็ต้องมาตั้งนี่นะตั้งยาวนี่เลยเก้าอี้นู่นอ่ะ
อ่ะ
คนงานอ่ะ
อนุทิตบอก นะ
ก็ไอ้
นะ
เดี๋ยวก็ไอ้มาตั้ง
อ๋อ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เต็นท์ที่หนึ่งลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ